หนึ่ง ข่าวใหญ่ที่สะเทือนทั้งภูมิภาคอาเซียนเกิดขึ้นแล้ว เมื่อประเทศไทยได้ทำการเปิดตัว เครื่องบินรบลับ รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล่องหน Stealth Technology เป็นครั้งแรกอย่างเป็นทางการ สอง การประกาศครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเปิดเผยด้านเทคโนโลยีการทหารแต่ยังถือเป็นการแสดงพลังทางการป้องกันประเทศที่บ่งบอกว่าไทย พร้อมยกระดับศักยภาพด้านกองทัพอากาศสู่มาตรฐานโลก สาม เครื่องบินรบลับไทยลำนี้ถูกพัฒนาขึ้นภายใต้โครงการลับสุดยอดที่ดำเนินการมาหลายปีโดยมีการร่วมมือระหว่างนักวิศวกรไทยกับผู้เชี่ยวชาญระดับ นานาชาติ สี่ เทคโนโลยีล่องหนที่ถูกนำมาใช้ทำให้เรดาร์ตรวจจับแทบไม่สามารถตรวจเจอได้เพิ่มความได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์อย่างมหาศาล ห้า แหล่งข่าวทางการทหารระบุว่าเครื่องบินรบลับไทยถูกออกแบบ ให้มีรูปทรงพลิ้วไหวมุมลาดเอียงพิเศษเพื่อสะท้อนคลื่นเรดาร์ให้ออกนอกทิศทางการตรวจจับ หก จุดเด่นอีกประการคือระบบขับเคลื่อนเงียบ Silent Engine ที่ลดการปล่อยความร้อนและเสียงทำให้ศัตรูยากต่อการระบุพิกัด เจ็ด ภายในห้องนักบินมีระบบ เอ ไอ ผู้ช่วยการบินที่สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์เสี่ยงสูงได้ทันที แปด เครื่องบิน รบลับนี้ยังติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Warfare System สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์และสื่อสารของฝ่ายตรงข้ามได้ เก้า อาวุธหลักที่บรรทุกได้มีทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ ระเบิดนำวิถีแม่นยำสูง และปืนกลอากาศแรงทะลุเป้า สิบ ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าความสามารถโดยรวมของเครื่องบินรบลับไทย อาจใกล้เคียงกับ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐ หรือ เจ ยี่สิบ ของจีน สิบเอ็ด การเปิดตัวครั้งนี้ทำให้หลายประเทศในอาเซียนต้องจับตามองเพราะไทยอาจกลายเป็นประเทศแรกในภูมิภาคที่มี Stealth Fighter ของตนเอง สิบสอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าโครงการนี้ไม่ได้เป็นการแข่งขันอาวุธ แต่เพื่อยกระดับการป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้น สิบสาม เครื่องบินรบลับไทยถูกพัฒนาในชื่อรหัส โปรเจกต์เฟียไทย อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งและเกียรติภูมิของชาติ สิบสี่ มีรายงานว่าไทยได้ทดสอบการบินลับๆมาแล้วหลายครั้งทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อทดสอบสมรรถนะที่แท้จริง สิบห้า ผลการทดสอบเบื้องต้นพบว่าเครื่องบินสามารถบินด้วยความเร็ว Mach สองจุดสอง และทำการรบหลบหลีกได้ในทุกสภาพอากาศ สิบหก สิ่งที่น่าสนใจคือการพัฒนาโครงการนี้ใช้องค์ความรู้ จากวิศวกรไทยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการก้าวกระโดดของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สิบเจ็ด นักวิเคราะห์มองว่าหากไทยสามารถผลิตได้ต่อเนื่องในจำนวนมากจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศ สิบแปด การมีเครื่องบินรบลับเป็นของตนเองยังช่วยให้ไทยสามารถปกป้องน่านฟ้าและอธิปไตยได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น สิบเก้า นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนว่าประเทศมีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับทุกภัยคุกคาม ยี่สิบ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียต่างเฝ้าติดตามการเคลื่อนไหวนี้ด้วยความสนใจ ยี่สิบเอ็ด นักวิจัยด้านยักษ์ ทุตศาสตร์บางรายเชื่อว่าอาจเกิดการปรับสมดุลทางการทหารในอาเซียนครั้งใหญ่หลังจากนี้ ยี่สิบสอง เครื่องบินรบลับไทยยังสามารถปฏิบัติการโจมตีระยะไกลได้ โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ยี่สิบสาม แหล่งข่าวเผยว่าไทยอาจเตรียมสร้างฝูงบินล่องหนเฉพาะกิจที่จะใช้ในภารกิจระดับสูงเท่านั้น ยี่สิบสี่ การเปิดตัวครั้งนี้ยังสะท้อนถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเองของไทยในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันด้านเทคโนโลยี ยี่สิบห้า ผู้เชี่ยวชาญยกย่องว่าไทยได้ก้าวสู่ยุคใหม่แห่งการป้องกันประเทศที่ไม่ใช่แค่การซื้อตามแต่คือการสร้างเอง ยี่สิบหก แม้หลายประเทศจะยังสงสัยแต่การทดสอบที่เปิดเผยต่อสื่อมวลชนครั้งแรกได้ทำให้โลกเห็นว่านี่คือของจริง ยี่สิบเจ็ด สายตาทั่วทั้งภูมิภาคกำลังจับจ้องไทยว่าจะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ในทิศทางใด ยี่สิบแปด บางฝ่ายกังวลว่าการมีเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้อาจทำให้เกิดการแข่งขันด้านการทหารในอาเซียนรอบใหม่ ยี่สิบเก้า แต่อีกมุมหนึ่งหลายคนมองว่านี่คือโอกาสที่ไทยจะแสดงบทบาทผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาค สามสิบ การเปิดตัวเครื่องบินรบลับไทยในครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่ก้าวสำคัญของกองทัพแต่คือการเขย่าภูมิทัศน์ด้านความมั่นคงทั้งอาเซียน สามสิบเอ็ด สื่อใหญ่ระดับโลกหลายสำนักต่างรายงานข่าวการเปิดตัวเครื่องบินรบลับไทยครั้งนี้ทันทีพร้อมวิเคราะห์ว่าประเทศไทยอาจกลายเป็นศูนย์กลางด้านการบินทหารของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สามสิบสอง นักข่าวต่างชาติบางรายถึงขั้นเปรียบเทียบว่านี่คือก้าวกระโดดทางทหารครั้งประวัติศาสตร์ที่อาจเปลี่ยนบทบาทของไทยในเวทีโลก สามสิบสาม มีรายงานว่าไทยอาจพิจารณาขายเทคโนโลยีบางส่วนให้กับพันธมิตรใกล้ชิดแต่จะไม่ส่งออกเครื่องบินรุ่นนี้โดยตรงเพื่อป้องกันการรั่วไหลทางยุทธศาสตร์ สามสิบสี่ การลงทุนพัฒนาโครงการนี้ใช้งบประมาณมหาศาลแต่รัฐบาลยืนยันว่า หาเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อความมั่นคงระยะยาว สามสิบห้า นักวิชาการด้านความมั่นคงชี้ว่าการที่ไทยสามารถสร้างเครื่องบินรบลับเองได้จะช่วยสร้างความภาคภูมิใจและแรงบันดาลใจแก่คนรุ่นใหม่ สามสิบหก ยังมีการเผยว่าโครงการนี้สร้างงานวิศวกรและนักวิจัยภายในประเทศมากกว่าหมื่นตำแหน่งกระตุ้นอุตสาหกรรมการบินภายในประเทศอย่างชัดเจน สามสิบเจ็ด ไม่เพียงแต่ด้านการทหารโครงการนี้ยังเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีเคลื่อนเช่นวัสดุผสมน้ำหนักเบาและระบบ เอ ไอ สามสิบแปด นักวิเคราะห์จากต่างประเทศเตือนว่าประเทศเพื่อนบ้านอาจเร่งจัดหาเครื่องบินรับบทสมัยใหม่เพื่อถ่วงดุลไทยซึ่งอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธครั้งใหม่ในอาเซียน สามสิบเก้า อย่างไรก็ตามไทยยังคงยืนยันในจุดยืนป้องกันตนเองและพร้อมผลักดันความร่วมมือด้านความมั่นคงกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างสันติ สี่สิบ การเปิดตัวครั้งนี้จึงถูกมองว่าไม่ใช่แค่ก้าวสำคัญของกองทัพไทยแต่คือการส่งสัญญาณสู่ทั้งโลกว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนเคียงข้างในฐานะผู้นำด้านเทคโนโลยีการทหารในภูมิภาค